อุ๊ย แกะปลาทูให้แมวที่ไหนคะเนี่ย
แกะให้หมาแถวนี้แหละ
เอาเอา
ไอหมาตัวนี้เนี่ยมันต้องโดนสักทีแล้วเนี่ย เนี่ย
เอ็งเอ็งเอ็ง
ขาดหุ้นนี่เมร่อนี่
หมาหิวแล้วค่ะ แม่ทำอะไรคะวันนี้
แม่ต้มกะทิปลาทูใส่ยอดมะขามอ่อนลูก เมนูนี้ทวดเลินต้มให้แม่กิน เขาจะใช้ปลาสลิดต้มลูก
อืม ค่ะแม่
แต่พ่อพี่อิงไม่ชอบกินปลาสลิด
ค่ะ
บอกว่าก้างเยอะ
อ
ฉันืก็ใจท่านผู้นำของฉัน
ม โอ้โฮ
ใช้ปลาทูนึ่งแทน
โอ้โฮ
แล้วต้องแกะก้างให้เรียบร้อยด้วยนะ
ฮั่นแน่
ไม่งั้นท่านผู้นำเขาไม่กินค่ะ
โอ้โฮ
นั่งมองอยู่นั่นแหละ
โอ้โฮ อานิสงส์ตกถึงลูกอ้วนด้วยค่ะ แม่เล่าเรื่องทวดเลินอีกได้ไหมคะ พิงชอบฟัง
ทวดเรินเป็นยายทูนหัวของแม่ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นคนหัวลำโพง
อืม
ย้ายตามทวดย้อยมา ทวดย้อยเป็นทหารค่ะ
อ๋อ ค่ะ ทวดย้อยพี่อิงจำได้ค่ะ เขาชอบเรียกพี่อิงว่า ไอ้สะแปะอิงมาหาทวดหน่อย
แม่ก็คิดถึงทวด แม่ก็เลยทำเมนูนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
แม่บอกสูตรไม่ได้อีกแล้วนะลูกใส่เท่านั้นแล้วก็ใส่เท่านี้เอาค่ะ
ค่ะ ไม่รู้ทุกคนจะว่าพี่อิงเวอร์ไปไหม แต่ว่ากับข้าวที่แม่ทำมันหรอยทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ใช่เคยตวงเคยวัดอะไรนี่ค่ะ ใส่ๆไปพะนั้นแหละหรอยพรือ ทุกคนชอบไหมคะเมนูง่ายๆไม่ซับซ้อนพันนี้